สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องพบกับปรีชา Channel อีกแล้วครับมื้อนี้ โอ้มื้อนี้มาในเมนู ต่างประเทศนะครับ <laughs> เมนูวันนี้นะครับเป็นเมนูจากเกาหลีครับ เห็ดเข็มทอง นะครับ ราดซอสโคจิจังนะครับ จักเอิ้นถูกเอิ้นผิดนะครับแต่ว่า ตามที่ เห็นเพิ่นกินนะโอ้ เป็นตาแซ่บนะครับ กินกับ ไก่ทอดกับราดซอสด้วยกันครับ ทอดนี่เอาซอสใส่น้ำ นะครับราดซอสเพิ่นนะครับ กินนี่ กินเกาหลีจะต้อง มีกิมจิกันครับกิมจิ <laughs> ส้มผักเกาหลีพี่น้องเอ้ย นะครับ นี่ บักแตงดอง กระเทียมโทนโอ้ยฟิตปังมานี่ <laughs> โอ้ผักนานาชนิดครับ หอม หอมสีหอมบักเขือบักแตงผักกาด บ่ทันได้กินข้าวครับมื้อนี้ ข้าวคาบแรกเลยเนี่ยกินกับอาหารเกาหลีนะครับ ชิมข้าวก่อน <laughs> อ่ะ บ่เว้าหลายยายห่างนะครับจวดจัดฟัดบึ้ม <laughs> อู้ทู ครับ มาครับ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนำกันเนาะ ครับเนี่ย โคจิจังฉันว่าจำได้โคโค่นี่แหละ <laughs> โคก็งัวเนาะ <laughs> โคจิจัง <laughs> เป็นหอมๆ เผ็ดๆพี่น้อง คือกันกับรสมาม่าเกาหลีที่เคย กินให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ แต่ว่าอันนี้ ใส่เห็ดเข็มทอง เป็นเห็ดที่ ปรีชา Channel มัก <laughs> อีกคำว่าแซ่บของเขาอ่ะ <laughs> มีเฟรนช์ฟรายทอดด้วยพี่น้อง รังสรรค์ความอร่อย ลองไก่ลองไก่ ระวังสันสีด้วย <laughs> นี่ เบิ่ง เยิ้มเยิ้ม <laughs> ไก่ก่อนนะ แซ่บอ่ะ ไอ้หน่วยพี่น้อง เอาทิชชู่ม้วนหมูฮ้องพี่น้องเอ้ย <laughs> ย้านพ่อแม่พี่น้องบ่เห็นนำ เข้ากันครับพี่น้อง กับอันกระเทียมโทนน่ะ แตง บ้า <laughs> ขอทานกิมจิสักหน่อย แซ่บครับ แซ่บ กิมจิ กิมจิพี่น้อง แตงดองก็แซ่บพี่น้อง คำนี้ น้องเนี่ย เข้าอีกคำก่อน ฮะ ย้านแสบท้องพี่น้อง <laughs> ภาษาไทยเป็นว่าเข้ากันได้ดี <laughs> ไทยเกาหลีเข้ากันได้ดี ซดน้ำนะพี่น้อง หอมพี่น้อง หอม หอมพริก หอมเครื่องเทศเพิ่น โคหยังก็ได้ โคชูจัง <laughs> เดี๋ยวถามมาอีกนะพี่น้อง เดี๋ยวที่ตอบให้ คันลืมคันผิดก็ได้ ทางนี้เนี่ย เอาทางนี้เนี่ย นิดหน่อยใจ แป้งก็นุ่มๆ แป้งนะ เนื้อหนาบ่พี่น้อง ก็เตรียมหลังแล้ว กิมจิ บินเดียวเลยพี่น้องมื้อเนี่ย โอ้ เป็นที่เหรอ มื้อใดอาหารแซ่บๆ พิเศษพิเศษนี่ บินเดียวตลอดเลยพี่น้อง <laughs> มะเขือเปราะ สมชื่อเขา สดน้ำหน่อยพี่น้องเอ้ย เฟรนช์ฟราย เฟรนช์ฟรายทอด <laughs> เข้าจังไหน เข้าจังไหน ไก่บังกันกิมจิพี่น้อง กินอยู่ในบ้านพี่น้อง มื้อนี้สีครึ้มๆ จังหวัดฝนนี่ตก ตอนแรกว่าสิไปถ่ายข้างนอกให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> ฝนช่วงนี้ตกก็เลยกินในบ้าน ไป ไก่อิ่มแล้วบัดนี้ <laughs> เห็ดเข็มทอง ราดซอส ชิ้นหนึ่งก็ได้ ต้มก็ได้นะพี่น้อง ราดซอสอันโคชูจัง บางคนก็นึ่งแล้วเอาน้ำราด แต่ปรีชาแชนแนลเนี่ย เอาน้ำผสมแล้วก็ต้มใส่กับเห็ดเลย น้ำเห็ดก็อยู่ในนี่แหละครับ อมล้อมนำกัน แตงดองก่อน แตงดองก่อน กินแตงสดมาหลายแล้ว เข้าท่า กระเทียมโทนหน่อย กัดกัน หวานยังจ้วงเขาอะ แฟนคลับมาส่องเบิ่งพี่น้อง <laughs> เฮ็ดหลายอยู่ ลูกมัก เฮ็ดกับลูกครับ เฮ็ดแล้วปันกันกิน <laughs> พอผู้น้อยก็ได้กินหลาย <laughs> เอากินเบิดได้พี่น้องเอ้ย เห็นไหม เข้าอีกคำ ค่อยว่าสบายท้องเพิ่นว่า <laughs> โบราณว่า ข้าวเป็นยา กินไก่บ่เบิดพี่น้อง กินเบิดหลาย หลายชิ้นแล้ว แต่ว่ามักผัก ผักดอง แซ่บ กระเทียมโทน ติดใจผักดองแล้วบัด กิมจิ <laughs> กิมจิจะคำก่อน ปลา เข้าท่าพี่น้อง เข้าท่า ลองไปเฮ็ดเบิ่งกินเด้อครับ เฮ็ดกินเบิ่ง <laughs> เฮ็ดเบิ่งกินน่ะ <laughs> บ่ผิดบ่ถูกเนาะ แซ่บพี่น้อง รสชาติก็สไตล์เกาหลีเพิ่น พอเฮ็ดกินอยู่ เฮ็ดง่าย ซอสเพิ่นก็มีขายตามห้างตามหยังอะเนาะ ลองไปเบิ่ง <coughs> ก็ฝากติดตามช่องปรีชาแชนแนลนะครับ เฟซบุ๊กก็เป็นสวัสดีปรีชานะครับ เข้าไปเบิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ทุกอย่างเนาะ เป็นกำลังใจให้กัน ก็สิได้มีกำลังใจมาเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง เรียกน้ำย่อย ชวนหิว ว่าเถาะ คอนเซปต์นี่ ชวนหิวชวนอยากนะครับ บ่มีจุดประสงค์ยั่วยวนอันใดดอกนะครับ อยากให้พี่น้องได้มีความสุข กินเพื่อความเพลิดเพลิน หัวได้ครับ หัวได้ <laughs> คอมเมนต์มา โอ้ย แฮ่งดีใจหลาย ผู้ใดคอมเมนต์มาก็ได้ พ่อแม่พี่น้องเฮา ปรีชาก็ดีใจหลาย คอมเมนต์มานะครับ ดีใจเบิด พ่อแม่พี่น้องทั่วประเทศทั่วโลกนะครับ โอ้ เหงื่อออกแล้วบัด โอ้ย ลืมนะครับ ฝากติดตามช่องปรีชาแชนแนล สวัสดีปรีชาในเฟซบุ๊กเนาะ ก็มื้อนี้ก็ดูแลสุขภาพนะครับ ฝากดูแลสุขภาพ ช่วงสถานการณ์โควิดก็ดูแลสุขภาพ คนที่เฮาฮัก รวมไปถึงเจ้าของนั่นแหละสำคัญที่สุดนะครับ มื้อนี้ก็สิขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ <laughs> บ๊ายบาย